มีความสั่นสะเทือน ทุกคนมันมีความสั่นสะเทือนอ่ะ มันมีความสั่นสะเทือนอ่ะ เดี๋ยวออกดีกว่า สะเทือนเปล่าอ่ะ สะเทือนแน่ๆเลย เดี๋ยวเจอไฟแดงเราค่อยปิด อาจจะลองเปิดดูทำไมมันเข้าวะ ทันไหม รถไม่ติดมั่งนะ โอ้ยห้ามพูด แผ่นดินไหวหรือเปล่า มันสั่นอะ มีความสั่นสะเทือน ด้วยแรง แปดจุดหกเก้า ลิตร อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะก่อนเดี๋ยวจะปิดละ เหมือนโดนนินทาอยู่แต่อ่านไม่ได้เลย ฮะ มันสั่นแล้วปวดหัวเปล่าอ่ะ หืม Too late to apologize. It's too late. It's too late to apologize. It's too late. หืม มันสั่นปวดหัวไหม อยากจะเหล่ทำไม รถมันไม่เยอะ เพลง Apologize It's too late to apologize. It's too late. It's too late to apologize. It's too late. มีความสั่นสะเทือน เก้าจุดหก ริกเตอร์ ตอนนี้นะคะ เส้น เน้นมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นสุทธิสาร รถไหลลื่นค่ะตอนนี้ เออเรียกว่าทำไมมันมืด Too late apologize. Too late apologize. Too late. โอ้ ฝั่งขา ฝั่งขาเข้าเมืองอะรถไม่ติดแต่ฝั่งขาออกตอนเนี้ย รถติดแล้ว
สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ และ New Honda Accord Change Your World เปลี่ยนมุมมองใหม่สู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ
อะไรไปต่อยไอซ์อะไร
ชั่วโมงที่สองนะครับเรามาเริ่มต้นกันใน Medley Full Play กับ twenty-one Pilots Stressed Out
ตามมาด้วย I Knew You Were Trouble นะคะจาก Taylor Swift ค่ะ
Sound of Your Heart Sean Hook
แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ Apologize ค่ะจาก
โอ้
One Republic นะคะ วันนี้เราก็จะมาแปลเพลงกันนะคะ
อือฮึ
เราก็ได้เกริ่นไปแล้วในชั่วโมงแรกว่าจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยของสาว
วันนี้พี่เขาจะแปลเพลงอะไร
Meghan Trainor นะคะ
อู้
ทีนี้มาไกลนะมาไกล
เพลงนี้มีชื่อว่า No มาไกลขนาดไหน ต้องบอกว่าจริงๆ ความโด่งดังของเธอเริ่มจากเพลงนี้เลยนะคะ All About That Bass จำ
Because I ball a bull bala bit bala bit bala best no trouble I'm all about the best about the
กันได้หรือเปล่า No trouble
เพลงนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปด้วยนะ
best no trouble
ชอบอ่ะเอาใจแบบสาวอวบอัน
all about the best about the best
มีเนื้อมีหนังเหมือน เรา
no trouble
จนกระทั่ง เป็นประเด็นนะฮะไป
I'm all about the best about the best
ออกตามรายการอย่าง Ellen อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะโปรโมท healthy look ว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องแบบว่า
อืม
ซิกออนไลน์เขาเปลี่ยนป้ายแล้วแหละ
skinny เหมือนใน magazine นะฮะไม่ต้องผอมแห้ง
ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องอ้วนน้ำหนักเกินจนแบบว่า
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช
สุข่ภาพไม่ดีก็ไม่ใช่นะ
นะฮะ
เอาแบบว่าให้ให้เรารู้สึกดีในร่างกายของตัวเองซึ่งเข้าใจมากเลย
โอ้
ภาษาอังกฤษ
อ่ะนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เขามีนะ
ค่ะ
คำนี้เขาเรียกว่า voluptuous
Voluptuous นะ
แปลเป็นภาษาไทยคือมีเนื้อมีหนังอ่า
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันก็คล้ายๆ bootylicious ก็ฟังดูดี
ทำไมได้เห็นหน้าตัวเองครึ่งหน้า
นะฮะ
อยู่นะอ่ะพูดถึงเพลงนี้แล้วนะคะ
ทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มเลยของ Meghan Trainor นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเพลงนี้ออกมาค่ะ
เอาใหม่ดีกว่า Tell me what I think I'm down
เพลงที่สองอันนี้นะฮะก็มาทำให้หลายๆคนรู้แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
New Artist เรียกว่าเธอมา
อืม
มาแล้ว
แรงจริงๆ แล้วก็ เอ็ม วี แรกสำหรับอัลบั้มนี้สำหรับเพลง No เนี่ยก็ถ่ายเสร็จไปแล้วในวันที่ สี่ ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นควรจะออกมา
background
ในประมาณเดือนนี้ประมาณท้ายเดือนนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องรอฟังกันให้
อื ม
อืม
ดีละกันเนาะอ่ะพูดถึงความหมายดีกว่าค่ะ No ไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่ดูจาก
สวัสดีค่ะ
ที่ไอได้เล่าให้ฟังแล้วพอมาดูเนื้อหาเพลงนี้แล้วมันสอดคล้องกันมากเลยนะฮะ
จริงเหรอ
เพราะว่า No เนี่ยมันเป็นเพลงอารมณ์แบบว่าไปอยู่ไปเที่ยวกับเพื่อน
มันอ้วนอ่ะ
อืม
ๆแล้วมันก็จะมีอารมณ์แบบเฮ้ยแกคนนั้นเขามองเธออยู่อ่ะ
เนเข้ามาบอกว่า
เออ
อะไรอันนี้คือแบบเหมือนผู้ชายนะผู้ชายพูดแต่ว่าเออ
เนจะเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน
ฉันมองคนนั้นอะไรเงี้ยคนนั้น
ผู้หญิงก็มีบ้าง
เออก็มีใช่ไหม
ก็มีเวลาผู้ชายก็จะบอกเฮ้ยแกเขามองเธออยู่อ่ะ
เนทบอกเนทจะบอกว่าเนทจะเข้ามาบอกว่า
หมายความว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนของไนก็ก็บอกว่าผู้ชายคนนั้นเขามองอยู่เออ
เขามองเธออืม
เดี๋ยว
แต่เหมือนในนี้ก็บอกว่า
ไปเจอกันที่ต่อยมวย
ดูแล้ว
ไม่
เลย
ไม่เออคือคำนั้นเลยคือดูแล้วไม่โอเคอ่ะนะฮะดูไม่เข้าท่าไม่เข้าทางไม่ถูก
นะคะ
ไม่ใช่อ่ะ
โฉลกอ่าว่าไม่ถูกโฉลกนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่านางสามารถที่จะตอบได้ทุกอย่างตอบคำถาม
เดี๋ยวขอไฟแดงก่อน
ที่ผู้ชายจะเอ่ยปากคือแบบ
อ้าวพี่ไอก็เล่นเหรอตอนเนี้ย
โอ้โหนึกออกปะ
รู้สึกความในเรื่องนี้ค่ะคุณที่ดูซิดูกันอย่างอยู่ในปาร์ตี้ผู้ชายมาแบบว่าแค่นายแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อ่านั่นแหละ
ผู้ชายก็จะแบบว่าโด
อ่า
ทันทีเลยยังไม่ทันได้แบบเสร็จประโยคเลย
ใช่ นะยังไม่ทันไม่ยังไม่ทันกำลังจะบอก
โอ้โอ้
hey no นะ
อืม
can I do no คือคือ
เฮ้ยเขามีต่อยมวยกันน่ะ
บอกนะฮะว่า my name is no my phone number is
เขามีต่อยมวยกันที่เดอะสตรีทรัชดา
no ทุกอย่าง
you know โอ้ย พี่มอไซค์ทำไมมองหน้างั้นล่ะ แล้ว you จะมาเบียด I ทำเพื่อเหรอ you know เดี๋ยวเถอะเออ รถก็ใหญ่แล้วตัวใหญ่กว่ารถอีกขอโทษค่ะ เฮ้ยเขามีต่อยมวย นั่นอองตวนหรือเปล่า เขามีต่อยมวยจริงๆด้วยทุกคน หรือเราไม่ต้องไปเรียนเรามาต่อยกับเขาเลย ยังไงดี
ไม่ได้นะ
ไม่รัดอึดอัด
ฟังแล้วว่าเพลงใหม่ล่าสุดของสาวแซ่บคนนี้นะคะ No
อู้ อืมอืมอืม โอ้ถึงเร็วกว่าที่คิดอ่ะ ดีแล้วจะได้ไปดูบรรยากาศว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงจะได้ไปวอร์มก่อน มันอยู่ในไหนอ่ะยังไม่รู้เลย สวัสดีค่ะทุกคน ได้ขับรถดีที่สุดแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่เคยแซงใคร ไม่เคยแซงใคร เพลงใหม่ของ Meghan Trainor เพราะจุง เฮ้ย โอ้เจ๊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  you know you มาได้ยังไง you know เฮ้ย เฮ้ย วู้ จะถึงแล้ว No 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 ไวเนาะรถไม่ติดอ่ะ วู้ แสบตา เนี่ยไม่รู้ทุกคนเป็นไหมอ่ะ เนี่ยติดเอาอันเนี้ยบังอ่ะไม่ชอบอ่ะเนี่ยมันแบบแสบตา ต้องมีอันเนี้ยบัง ถึงแม้ว่าจะใส่แว่นกันแดดเนี่ยก็เอาบัง เป็นไหม เย่มีเพื่อน แสดงว่าที่เนซื้อมาที่ตั้งเนี่ยใช้ได้ผลนะ ว่าไหม ว่าไหมคะ ทำจักรแล้เสร็จแล้วค่ะ <laughs> อวดทำไมล่ะ โอ้ย พอชคันนี้เนี่ย ไปรู้จักดีไหมน้อ อืม ไม่รู้จักดีกว่า สวยจังเลยพอสีดำเนี่ย คนขับก็สวยด้วยจีบดีกว่า ดีไหม แต่ Shoppes Mall อยู่ไหนนี่ จีบใช่ไหม เออเขาอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยว ไปสะกิดตูด <laughs> ทุกคนแนะนำเลยแล้วนะ โอ้ย อุ้ย วอนวอคนวอนวอคันนี้ก็น่ารู้จักไปอีก สวยไหมดูสิ ไม่เห็นอ่ะ โอ้ยแต่พอสคันนี้ไปสะกิดตูดดีกว่า เฮ้ย อยู่ตรงไหนอ่ะ The Nine No ไม่ใช่สิ The Shoppes อยู่ตรงไหนวะ The Shoppes น่าจะเลี้ยว นี่ไง The Shoppes นี่ Parking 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 ที่จอดรถ ที่จอดรถอยู่ไหน โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ แสบตา ไม่ชอบแสงเลยไม่ชอบแสงแดด ที่จอดรถ แล้วทำไมเขา จอดข้างล่างก็ได้หวา ฮัลโหล ขับรุนแรงอะไรอ่ะ พี่ขาตรงไหนมันใกล้ประตูเข้าห้างอ่ะ ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งไหนมันใกล้ประตูเข้าห้าง
มันได้ได้ทั้งสองฝั่งครับ
สองฝั่งเลยเหรอคะ
มันจะมีประตูกระจกเดินเข้าไปแล้วมีบันไดเลื่อนขึ้นครับ
อ๋อโอเค อันนี้ต้องเอาไปแต้มใช่ไหมคะ
พี่มาทำอะไรครับ
มาฟิตแฟกค่ะ มวยไทย
อ่าตอนนี้พิกแฟกได้เลยครับมีสี่ชั่วโมง
โอเค ครับ ฟิตแฟกอยู่ชั้นไหนอะคะ
ชั้นสองครับ
ชั้นสองนะคะ
ขึ้นบันไดเลื่อนไปถึงเลยครับ
ครับขอบคุณครับ แสดงว่าเรามาถูกแล้วนะจ๊ะ ถูกแล้วนะจ๊ะ โอ้ จอดตรงที่ใดดีหรอ ที่นี้ก็แล้วคุณ ขี้เกียจหา ที่นี้ก็แล้วคุณ ขี้เกียจหาหนู จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ มวยไทย
ผ่านทางพิเศษหากคุณไม่ได้รับความสะดวกในกรณีหนึ่งไม้กั้นไม่เปิดกรุณารอเจ้าหน้าที่หรือกดรปภให้ติดต่อเจ้าหน้าที่สองกรณียอดเงินไม่พอหรือไม่มีบัตรกรุณาถอยรถอย่างระมัดระวังเพื่อเข้าช่องจ่ายเงินสดและควรติดตั้ง
เอ้าอีคันนี้จะออกแล้วเนี่ย
Easy Pass ให้ถูกต้อง
โอ้ยอีคันนี้จอด
ชูบัตร Easy Pass ขณะผ่านด่านหากมีข้อสงสัยโทร
โอ้ย
หนึ่งห้าสี่สาม หรือคลิก ดับเบิลยูดับเบิลยู
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
ดับเบิลยู ดอทไทย อีซี่พาส ดอท คอม การทางพิเศษแห่งประเทศไทยทางเลือกที่ถูกต้องพัฒนาก้าวไกลใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ป้าทำไมเบียดหนูจังอะคะ อ่าป้าจอดให้ได้ก่อนเอา ยังไงคะป้า
คุณไม่เคยคิดจะตามใครใช้ชีวิตเหนือชั้นในแบบที่เป็นคุณ
หืม
Live by your own rules ที่ All New Lexus อาร์ เอ็กซ์
อ๋อโอเคเอาป้าป้าแล้วแต่ป้า
เอส ยู วี สปอร์ตหรูหลังสุดทั้งดีไซน์และฟังก์ชันแรงทรงพลังกับเครื่องยนต์ใหม่
โอเค
สองจุดศูนย์ เทอร์โบ สัมผัสได้แล้วที่
ถึงแล้ว
ศูนย์สอง
เดี๋ยว
สองหกศูนย์ แปดหนึ่งสอง
ไปเจอกัน ที่ฟิตแฟกมวยไทยคาเดมี่ บาย